สนับสนุนโดย Shekary ไทยแลนด์
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห ดึงครับดึง
ปวดแขนเลยครับ
ปวดแขนเลยเหรอ โอ้โหสบายครับสุดยอดไปเลยครับ
ซาบาครับ เพื่อนเลย
อีจิแมน หยิบแล้วหยิบแล้วปึ๊กหยิบแล้วปึ๊ก โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮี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 ย
เออนะ นั่นหมึกครับผม ไม่ใช่เหี้ย
มีไซส์ครับมีไซส์ครับสวย ไฮไลท์ทำงานวู้ฮู้มะนาว ยอดไปเลย สุดยอดไปเลยครับ ไซส์สวย โอ้ยชิบหายโยนลงน้ำไปแล้ว ตกน้ำไปแล้ว ครับ เหี้ยเอ้ยคนติดชอบเลยกูยังไงครับไต อุ้ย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 สองไม้สามไม้ครับอุ้ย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  โอ้ยจับครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ไต๋เพิกหรรมใหญ่
อ้าวสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับผมโอ้โห
โอ้ สุดยอดครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไต๋เพิกหรรมใหญ่นะครับผม
มากันแบบโอ้โหเรียวๆเลยนะ
มากันแบบ มาเรียวๆครับ
เมื่อคืนแบบว่าพอเขาทักมานี่ปึ้งเลยเรือว่างไหมนี่ผมนี่บวกหนึ่งมาเลยนะ
เห็นขึ้นเฟซเท่านั้นแหละโอ้โหเดือดเลย
สุดๆไปเลยครับผม
เดี๋ยววันนี้จะมาลอง test
เทสอะไรครับผม
โย
นี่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 
โอ้โห เออ
โอ้โห
กล่องโยผมก็จะเน่าๆ
สีมันจะจ้าเลยครับวันนี้หมดแน่ปนคลังแสงครับผมวันนี้
<laughs> คือใช้เยอะครับ ใช้เยอะครับใช้เยอะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลอง test
อุ้ยสีทำไมมันจ้าขนาดนี้ครับเนี่ย
อันนี้หมานมาก เนี่ยครับสี
นี่นะนี่นะ
ส้มชมพู
นี่นะนี่นะโอ้โหนี่นะสีตัวใหม่เลยนะส้มนะ อิจิแมนนะ
อันนี้ด้วย
นี่นะ นี่นะโอ้โหสามสียังก็ปากกาไฮไลท์เลยครับผมนี่โอ้โหนะ สุดยอดไปเลยวันนี้นะนี่นี่นี่ตัวไฮไลท์สีเหลืองนะ ติดตามชมวันนี้บันเทิงแน่นอนเอ้าสวัสดีครับแอดมินสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
นะโจสุดหล่อนี่เองไม่ใช่ใครที่ไหน
<laughs>
วันนี้มาจอยกันนะ
ครับวันนี้ก็ มาลุยด้วยกันครับผม
ลุยด้วยกันนะ
ครับ
เคยเห็นกันแต่ในเฟซนะวันนี้นะมาลุยกันนะ
<laughs> ใช่ครับพร้อมครับผมวันนี้
โอ้พร้อมนะวันนี้
เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผลงาน
สุดยอด ไปครับไปเดี๋ยวรอไต่สักครู่บันเทิงแน่นอน
ก็เข้าสู่หมายแรกกันครับผมไปครับ
เหี้ยเมา ไม่เมาเรือนะเมาเหล้าเมื่อคืน
ใครพากินวะ
เออ แหมแล้วตังค์ให้กูอีก 2,000 ไปซื้อมา
<laughs>
อะไรก็ได้เขาบอก
ไปหามาเพิ่มเหมือนกัน
ครับทาราดาดับทาราดาดาเป็นเป้าแล้วอ่ะ
<laughs> ไอสัตว์จัดหมดเลย
พูดอย่างนี้กูสนองให้หมดเลยไม่เหลือสักบาทเลย
<laughs>
แล้ว
โอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับบอสผมมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ชิคกรี่มาแล้วครับ
สีน้ำอย่างนี้เนี่ยนะ
โอ้โห ใส่สวยครับผมเปิดเกมตัวแรกครับ
เปิดเกมมางานแคสเลยครับ
ไหนครับขอชมหน่อย
ไม้แรกเลย
ไหนครับไหนครับโอ้โหอีจิแมนทำงานอู้โบบะเลยทีเดียวสุดยอดไปเลย
เป็นไงโอ้ยตัวสวยเลยครับเนี่ย
ไม่เคยเจอฝืนที่เจอขนาดนี้
ก็เราสลับกันระหว่างงาน cast หมึกนะครับหรือตีเข้าข้างเกาะนะครับกับงานหมึก tip run นะครับก็คือหมึกน้ำลึกเนี่ย
หมูป่า
ก็สลับกันนะครับถ้าหมึก ไม่จับ cast เราก็มา tip run ไปดูผลงานกันครับ
ใจดีมาก
ไป
ออกเยี่ยวแล้ว
ตามมา
น้ำมันเหลืองเหรอ เอาละครับหมึก tip run ครับชิคกรี่ทำงาน ยอดไปเลย ใสสวยครับ สุดยอดไปเลยครับ
วันที่แดดดีๆนะครับแต่ว่าน้ำข้างล่างขุ่นเล็กน้อยนะหยิบอีจิแมนสีส้มมานะได้เรื่องนะบอกเลยสุดยอดไปเลยครับ
สุดยอดไปเลยสีส้มนะครับสวยงาม อีจิแมน
2.0 ให้ไว
ไหนครับผม
2.0 ให้ไวเลย
เทียบเลยเหรอ
เรียบเลยเหรอ
จะได้ด้วยเยอะเหรอ โอ้ย มีไซส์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 ชิคกรี่ทำงานครับ มีไซส์ครับมีไซส์ครับสวย ไฮไลท์ทำงานวู้ฮู้มะนาว ยอดไปเลย สีปากกาไฮไลท์ เร็วเร็วเร็วหมึกมาหมึกมา ลงต่อลงต่อ ยอดไปเลยครับทำงานครับ สุดยอดไปเลยครับ ใจสวย โอ้ยชิบหายโยนลงน้ำไปแล้ว ตกน้ำไปแล้ว
โดนมึงตกน้ำ
ครับ เหี้ยเอ้ยโคตรซิทคอมเลยกู อัด
เก็บสายไว้ด้วย
อายไปด้วยเหี้ยเอ้ยใจบุญ
คอนเทนต์ด้วยเนี่ยเอาจริง
ปล่อยหมึกโชว์ปล่อยหมึกโชว์เพื่อน เฮ้อ เอ้ยมาอีกแล้วเว้ยมาอีกแล้วเว้ยมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหูสีตะกั่วน่ารักมากเลยครับ
ตัวใหม่มาวะ
ตัวใหม่มาเหรอ โอ้ยดึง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  ดึงดึงหมึกเล็กดึง หมึกเล็กดึง ตามไหม สัตว์แม่งตะแม่งดึงแบบกระชากลอยเลยนะ
ไต๋เพิกหรรมใหญ่
มาแล้วครับผมหมึกเกาะขาม <laughs> เลมอนทำงานสุดยอดไปเลย
ก็ขามเลย
ว้าว โยนทิ้งอยู่นะไอสัตว์เอ้ย
โอ้ย
ล้างเอาดิ
ไม่ล้างเลยบอกเลยพรุ่งนี้นั่งเลิกๆกันเลยนะห้ามบด
กลัวที่ไหน เรือ
มา
เลอะนิดหน่อยบนนะผมไต่เพิกหรรมใหญ่อะ
เลิกไปเลย
ก๋วยเตี๋ยวเล็ก มีตัวตามอยู่ครับ สะกิดที่ปลายสาย สายตึงดึงปึ๊กเลยครับ อันนี้เราก็มากับเรือไต๋เพิกหรรมใหญ่นะครับมาเป็นตากล้องให้นะ
ได้ลุ้น ลง อันดับแรกลุ้นลงมาเลย
ปกติมาเรือไต๋เพิกเราลงเรือกันที่ไหนครับไต่
ออกเรือกันที่ แลมลงเรือ แลมสโมสรเรือใบกองเรือยุทธการครับ
อ๋อสุดยอดไปเลยครับนึกว่าลงที่บันไดครับผม <laughs> ทำ <laughs> มาแล้วครับหมึกหมึกหมึก หมึก
นี่ครับมายืนแคสข้างบนเกาะนี่สบายเลย
<laughs> ยังอีกยังจะโดนอีก
น้ำมัน16 เมตรเลยนะพี่
แบงค์โดนแล้ว แบงค์โดนแล้วครับ ท้ายเรือครับมาแล้วครับ ใส่ดีครับ ใส่ กำลังกินเลยครับ สุดยอดไปเลยครับบรรยากาศครับ
2,000 years later.
เป็นไงครับไต่ อุ้ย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 สองไม้สามไม้ครับอุ้ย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 
สายนี่สาย
โอ้ยจับครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ เก่งข้อมือรอเลยครับ สี่คันรวดเลยครับ โอ้ ข้อซิทคอมครับ
โอ้ย
ดูครับใครใหญ่กว่ากันครับ
อุ้ยอันนี้ใหญ่จริงนะเนี่ย
สี่คันรวดครับ
โอ้ย
ชิคการี่ร้วนครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ เก่งข้อมือเลยครับไซส์สวยครับไตครับ มาแล้วครับ ดึงเลยยกลอยเลยฟ้าบสุดยอดไปเลยอู้หู
สวยดู โอ้ย
ใส่ดีมากครับ
ติดหนวดเดียว
ยอดไปเลยครับดูไซส์ครับโอ้โห EG Man ครับทำงานครับ
ทุกคนทุกคน โอ้เดี๋ยวน้ำมาหน่อยครับลืมบอกไป
มา ตะกร้ามา ตะกร้ามา
ยังหัวน้ำมันครับ
ระวังมือนะ
เราบอกแค่นี้นะ ขอบคุณครับ
ลองใหญ่ไว้ก่อนนะครับผม อะไรเกาะชบาผมใหญ่หมดแล้วครับผม แบงค์โดนอีกแล้วเหรอครับ
เฮ้ยตรงกองเนี้ยแม่งต้องหมดฝูงว่ะ
ย่อไปเลยครับโคตรซิทคอมนะครับ4คันรวดเลยครับผม โอ้โหของน้าแบงค์โตครับโตโตครับไซดีครับ
อันนี้ฟิชชิ่ง
ไซสวยครับโอ้โห
ปิด
เอาหมึกไปใส่ตะกร้ากระถางก่อนไหมในนั้นอ่ะ ไซสวยไซสวยตัวดำเมี่ยมเลยครับ ใส่ดีมากเลยครับ สุดยอดเลยครับ อย่างน้อยก็ได้ขึ้นชื่อว่าไตก็ไม่ใช่คนขับเรือนะครับผม
ผมแค่ไม่อยากจะโชว์แสดงฝีมืออันเก่งกาจและปราดเปรื่องของผมให้น้าดูนั่นเอง
หมึกจะตกเมื่อไหร่ก็ได้ว่างั้น
มือผมจะตกเมื่อไหร่ก็ได้
<laughs> อย่างขิงเนี่ย ขึ้นถูกลำด้วยกูเนี่ย <laughs> โจโดนแล้วครับนะโจโดนแล้ว โจโดนแล้วครับ ผมนี่เก่งข้อมือรอเลยครับ ว้าหลังเรือขึ้นแล้วครับ น้ำแดงยังวะ มาแล้วครับหมึกนาโจมาแล้วครับ สุดยอดไปเลยครับชิคารี่ทำงานอีกแล้วครับชิคารี่ทั้งเรือครับ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวแบงค์ดูนะครับ สุดยอดไปเลยครับ
หมดทุกคนหมดทุกคน
ยกเว้นไต่ไง
ก็ไม่ได้โต
<laughs>
สวยงาม
สุดยอดไปเลยครับ ขึ้นลมเบาครับผม หันกลับไปดูหลัง โอ้โหเย็ดแม่ <laughs> อย่างโต เป็นไงฮะผลประกอบการช่วงบ่ายวันนี้
ก็ได้มาประมาณ1ถังสี
เต็มถังสีนะ
โอ้ตอนนี้เรือเยี่ยมหันมาดูข้างหลังนะ
โอ้โห เย็ดเท่ สูงท่วมเรือเลย <laughs> อยู่บนคลื่นนะเมื่อกี้
วันนี้มาตกหมึก阿拉สก้า
阿拉สก้าครับผมหมึกต้องแข็งแรงมากอ่ะ
หัวจะปวดจริงๆ
<laughs> หัวจะปวดนะผม ไปเลยกันต่อครับยังมีพอมีเวลา ไปหาวัตถุดิบเพิ่มกันหน่อย โอ้โหโดนลูกนี้ครับ โคตรโต ตอนนี้เราก็ย้าย หมายมานะครับ โดน ตัวไซส์สวยๆไป2ตัว เฮ้ยตามตามตาม ตาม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  ใช้สวยอยู่นะ
เอว
ทึบ ไม่เอาตามหยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้วปึ๊ก
มันอย่างนี้พี่เห็นไหม
โอ้ยเฮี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 ย ใช่พอมันจับปุ๊บนะต้องฮุกปึ๊ก
ตัวเมื่อกี้มีหกโดนอีกแล้ว
เฮ้สวยสวยสวย
นี่หินหรือเปล่าเนี่ย เห็น
จ้าครับ
เสร็จแล้ว
ครับ มาแล้วครับนะแบงค์มาแล้วครับ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ผมว่าก็ได้อยู่
นี
นี่่ยังขิงครับผม นี่ขิงมาจากติดมาจากไตเรือหรือเปล่าครับ
บ้าบอกเลยโอ้ยใส่เตยที่ไหนจะมาติด
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดึงครับดึง
ปวดแขนเลยครับ
ปวดแขนเลยเหรอ
เบี่ยงซ้ายมาเลยครับ
อ้าวอาจารย์
ปื ด ชึบ
โอ้ยเฮ้ย
เหี้ยเอ้ยแม่งพอดี
ไปปล่อย
โอ้ยเหลือหนวดเหลือหนวดเอาซับ มา
สุดยอดไปเลยครับวู้ฮู้ชิคารีทำงาน อุ้ยซาบะเพจไหน ยอดไปเลยครับไหนครับนะแบงค์ครับโชว์หน่อย โอ้โหซาบะครับสุดยอดไปเลยครับ
ซาบาครับ
อะไรนะมันอะไรนะเมื่อกี้
โอ้ยหิน
หินเหรอ
ไม่ใช่เบิร์ก กดคันมิดเลย
กดคันมิดเลยล่ะ
เวทเอ็มอ่ะ
โอ้ยมาเป็นไง
ยอดครับผมกดมิดเลยครับ
มาลงเรือใครนะวันนี้แต่เพื่อคำใหญ่
อุ้ยสายสวย
มาใกล้มาใกล้พี่ เออ เฮ้ยโชว์หน่อยครับ
ยอดเลยครับ
งามงดงามมา
สวย
เลมอนเลมอนตัวนี้ยังไม่มีวางขายใช่ไหมนะ
ยังครับเร็วๆนี้ครับผม
อย่าลืมนะ ลืมผมนะ
จัดให้ครับผม ได้ไหม
เอามาครับเอามาครับต้องเอาเข้ามาครับ นะต้องเอานะต้องดึงคันเข้าไปหาหน้า มาไหมต้องเอามาทางนี้ครับ เออนั่นแหละมาแล้วก็ลากมานี่ลากมานี่ลากมาผมนี่
เยี่ยแม่งเลย
คันมันยาวนะถ้าคันนี้รันนี่แจ่มเลยเนี่ย
โอ้ย
เออนั่นแหละนั่นละนั่นละ มันจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ เออ สวย
ขยันซอยหน่อย
เอาอีกแล้วเลมอนตัวที่สอง
เลมอนตัวที่สองครับ เลมอนนะครับตอนเย็นๆนี่ฟ้าคือฟ้าคือฝนเลมอน ช่วยคุณได้ครับผม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเทียบศอกให้ดูอีกแล้ว หัวจะปวด มาต่อ
เป็นไงครับผม
47ตัวครับวันนี้
7K
นี่ขนาดตะลุยขึ้นนะครับขึ้นลูกเท่าบ้านเลยผมไม่อยากจะคุยเลย นี่ถ้าขึ้นดีๆนี่ สี่ถาดเอาไม่อยู่นะวันนี้ผมพูดแค่นี้แหละ
เป็นไงฮะแบงค์
สดครับวันนี้เทสอีกีแมน
นี่
อ๋ออีกีแมนส้มชมพูวันนี้แบบอากาศแบบครึ้ม ครึ้มข้างล่างมันจะมืดใช้อีกีแมนเนี่ย มันสว่าง
มันจ้าซะเหลือเกิน
แล้วเราจะดู นะครับ จ้าจ้าดูจากสีนะครับนี่สีนี่คือใช้งานแล้วก็ยังสดอยู่นะ
<laughs>
ตัว150 บาทครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ
ตัว150 บาทนะ
โอ้ไม่แพงเลยเนาะ
ไปลองเทส
ได้ไซส์นี้สักสองตัวนี่คือคุ้มมันนะพร้อมขาดนะ
ไอ้เหี้ยสุดยอดไปเลย
คุ้มนะตัวเดียวก็คุ้มแล้ว800 เนี่ย
คือ เนี่ยตกได้สองตัวปุ๊บโยนลงทะเลทิ้งเลงได้เลยเนี่ยจริง
ดูตัวในมือนะแบงค์ครับโอ้โหไงเลยครับ
พัทยา 800นะครับเนี่ย
อุ้ยเกิน
ผมว่าเกิน สอง
สดสดแบบนี้เลยครับ
จัดประหลัดขิก ก็ ไอ้ก็ฝากติดตามรับชม ช่องไต๋เพิกหรรมใหญ่ด้วยนะครับ ทางเพจก็ตกหมึกตกปลาบายไต๋เพิกหรรมใหญ่
แล้วพบกันใหม่ EP หน้า
เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ไหวปวดหัวแห้งเหล้า
<laughs>
<laughs> ไม่ไหว